อย่างน่ารักอ่ะ เขียวอ่ะลูกบาศก์
ยังล่ะยังล่ะ
โอ้
เอาแบบ
เอาสิสูไปน้ำกัน
ให้เขาด้วย ลง story ทำไม
ไม่ได้ลง story
ไม่ดี
เอาละครับผมหลังจากที่
เขาบอกว่า
เสร็จพิธีนะครับผม จะมาผูกแขนบ่าวนนท์กับสาวนุ่นนะครับผม
นุ่นเอามือมา
ขอให้รักกันยืนยาวนะครับแบบรักกันแบบไม่มีวันทิ้งจากกันหรือว่าพรากจากกันได้เลย
มือมา เดี๋ยว รอนุ่นเอามือมาก่อน
อ่ะ
ได้หมดแล้วเหรอทำไมไม่เอาได้
สาวนุ่น เอามือมาครับ ส่งมือมานะครับ ชิดกันเลยนะครับ
ไม่ยังสิเหลือ
เร็วๆเนี่ยทำอย่างนี้
เอามาใกล้กันอย่างนี้นะ
ทำอย่างนี้
จับมือกันดีๆจับมือกันดีๆ มองกล้องด้วยนะกล้องอยู่นี่นะมองกล้องด้วย
ว่าไม่น่าเลยเหรอ
ยืน
เนื่องจากว่า ความรักครั้งนี้นะครับมันจะต้องยืนยาว ยาวนานไปจนแก่เฒ่าตายกันไปข้างหนึ่งเลย
โอ้โห
นะครับ ผมเนี่ยก็ ถือว่าเป็นคนสุดท้ายที่จะมาผูกข้อต่อแขนในวันนี้ครับผม ขอให้รักกันนานๆนะครับ เอามือมาครับ เอามือมานุ่นเอามือมาครับ รักนี้ต้องยืนยาวครับ ผูกแขนนะครับเด้อผูกแขน
นี่นะท่านี่เอา โอ้ไม่แต่อยากหัวเราเป็นตัวถือตัวแดน
อ้าวอยู่ดีมีแห้งเด้ออย่าทิ้งกันนะครับ
ไม่ทิ้งหรอกแบบนี้
อย่าพลัดพรากจากกันนะครับ ขอให้อยู่ด้วยกันไป
ผมไป
เอา
นานๆขอให้
เอา
เดี๋ยวถ่ายรูปถ่ายรูป
อยู่ด้วยกันไปนานๆ จนแก่จนเฒ่าไปข้างหนึ่งเลยเนาะ
หนึ่งสองสาม เดี๋ยว
เสร็จพิธีแล้วเรียบร้อยครับ
ค่ะ
พี่โบ พี่ทีโบแขน
แบบอีเลีย
โอ้
อร่อยมากมันฉ่ำเนาะมันกะทิมันได้
ผูกแขนเอ้าเขาให้3 วันก่อนค่อยต่อ
3 วันค่อยถอดใช่ไหมนนท์
โอ้ ไม่ศักดิ์สิทธิ์เลยอ่ะ
เออไม่ศักดิ์สิทธิ์เลยอุตส่าห์ไปเอาเชือกมาจากวัดนั่นนี่
อย่างเฟี้ยวรูปนี้แต่ว่าชอบมากเลย
อันนี้เอามาจากในกล้องเขาใช่ไหม ใช่ อ่านแคปชั่นดีๆเด็ดเลย
ไปกับพี่นะน้อง
สบายเย็น
อะไรเย็น
แอลกอฮอล์
มันหอมนะพอเราทำอะไรเหมือนแป้งแคร์อะ
นั่นแหละพี่
ใช่ไหม
แล้วมันเหยียบเย็นด้วย
มันแห้งไวพี่ไปทาที่อื่นมันเหนียว มันเหนียวเหมือนมันผสมไม่ได้หรือเปล่า
อันนี้มันเย็น สบาย
เออ
สบายมือ
เอาเบียร์มันได้ใส่อีกเนี่ย
พอ
พอแล้วตีพ่อเด้อพ่อ
เจ๊พอไหมเจ๊ เขาถามมาซื้อ
เออเขาบอกหู พ่อแหละก็เขาหากิน